วันตัวสาว converse
啊，一百。
ยี่ไป คู่ละร้อยครับผม สวัสดีครับ TEMUJIN ครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งตลาดเสื้อผ้าขายทุกวันเสาร์ในนิคมครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับผม นี่นะครับ ตั้งอยู่ศาลเจ้าเลยครับ ศาลเจ้า พามาเบิ่งรองเท้ากันครับ อินโดเต็มเลย คู่ละร้อยเองครับคู่ละร้อยคู่ละร้อยห้าสิบครับ รองเท้าทำงาน
他未必拍掉。
Nike แล้วบันตสัน
非常我哋。两百，两百。
เลี้ยงไป Nike เลี้ยงไป สองร้อยครับผม คู่ละร้อยสองร้อยครับ คู่ละร้อยนะ คู่ละร้อย ร้อยเดียวครับผมสภาพดีๆนะ นี่คู่ละร้อย ใช้เที่ยวใช้ทำงานกันยังไงเลยครับ Converse Converse ของแท้เลยนะครับ Converse Converse All Star แล้วบันตัวสาว Converse
啊，一百。
ยี่ไป คู่ละร้อยครับผม Converse คู่ละร้อยรองเท้าคือลายเลยครับผมซื้อไปหาคู่เลยมัน Converse สอง Nike สอง adidas หนึ่ง เก้าครึ่ง เก้าครึ่ง คู่ใหญ่ไปหน่อยนึงครับเสียดายแต่ว่า ใส่พอแค่นั้นอยู่แต่มันใหญ่ไปหน่อยนึง เอาซะบ่ร้อยเดียวนึง adidas adidas ของแท้นะครับจะคุ้มหน่อยพวก ใส่ทำงานพอดีเลย นี่คู่ไง adidas คือกันครับผม adidas คู่ละร้อยเองครับ คู่ละร้อยเอง อินโดฟิลิปปินส์เต็มเลยครับผม เอาเอาครับคู่ละร้อยนึง คู่ละร้อยนึงครับผม ครับปัน เสียดาย converse หนังแท้เลยนะครับ ร้อยเดียว เอาไว้ก่อนครับผมคู่ละร้อยคู่ที่หกแล้ว ของแท้เลยครับผม จากเกี่ยวกับบ้านยังไงหลายหลาย หอยหนารถไปก่อนครับผม หาเบิ้งเสียผาครับ ตัวละร้อยห้าสิบ นี่จะเป็นพวกเสื้อมียี่ห้อนะ เสื้อมือสองครับผม เสื้อกีฬา เสื้อกันหนาว สองร้อยห้าสิบ เสื้อกันหนาวสองร้อยห้าสิบ โอ้ Nike นะครับ Nike adidas ก็มี ตัวนี้งามครับ ตัวนี้สวยวะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ร้อยห้าสิบ ตัวจากน้อยจากน้อยครับร้อยห้าสิบ adidas ฝั่งนี้จะเป็นเสือผู้หญิงครับผมก็สวยด้วยครับ สวย ไม่ไม่อยู่ครับอาจจะเป็นเสือมือสองนะครับผม ตัวตัวหนึ่งแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ แบบเซ็กซี่ก็มีนะครับแบบเซ็กซี่ แบบเซ็กซี่สำหรับสาวๆ เซ็กซี่ สั่นขนาดไหน ตัวเดียวสั่นขนาดนี้ครับผม สั่นแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่ หกสิบบาทครับผม ร้อยห้าสิบนึงตัว ร้อยห้าสิบนึงครับผม ร้อยห้าสิบครับผม 老板
见过啊，哎对，一百五十，给你了。
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ได้เสียตัวหนึงกับรองเท้าคู่หนึงครับผม กางเกงก็มีนะครับกางเกง ยังใช้ใช้ทำงานก็มีนะครับ กางเกง ตัวละร้อยครับสองตัวร้อยห้าสิบ ตัวงามนะครับผม บางทีเพิ่นก็จะรีไวายมาเนี่ยครับเรารีไวายตัวละร้อยห้าสิบแน่ตัวละสองร้อยแน่ครับ แต่เมื่อนี้ไม่เห็นครับผม รีไวายของแท้แล้วครับ ตัวละสองร้อยสองร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแน่บางทีเพิ่นก็มาแต่เมื่อนี้ไม่เห็นออกมาครับ ผมมาซื้ออยู่นี่ประจำแล้วครับผม เสื้อยืดฝั่งนี้ตัวละห้าสิบบาทครับ ตัวละร้อยสองตัวร้อยห้าสิบฝั่งนู้นตัวละห้าสิบบาทมีแต่ตัวงามนี่ครับฝั่ง ฝั่งพุ่นจะมีแต่ตัวงามที่กันครับ นะครับ งามทั้งนั้นเลยครับ นะครับผม ตัวละห้าสิบบาทครับผม นี่แหละครับผมตลาดในนิคม มาทุกวันเสาร์ครับผม สี่โมงแลงฮอดสองทุ่มครับผม ก็จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่า สู้ๆครับสู้ๆไปนำกันครับผม